เอาบ้านที่ราคาแพงที่สุดแต่เพราะมันต้องดีที่สุดอยู่แล้ว
โอ้ย
แต่ถ้าหลังที่พี่ต้องการอะแพงเท่าไหร่พี่ก็ต้องเอาหลังนั้นอะ
โอ้
โอ้
ย
ย
ปากที่เขาสวนมาคือมึงขับรถเฮียอะไรวะไอ้สัส
แกงเฮียอะไรจะพูดนะ
ไดเอ็ก
เดี๋ยวรอถามพี่ตอนว่าจะเอาไม่เอา
พี่
เฮีย กูด่ามันแทบตายตอนนั้น เฮ้ย
ลอยๆเฉย
บอกพี่บอกใครว่า
สวัสดีครับคุณคุณมืดโอเวอร์สวัสดีครับ
ไม่ใช่ครับประชาชนครับประชาชน
นี่ฮะหมึกหมึกพี่ หมึกพี่ถามหน่อยหมึกเล็งบ้านหลังไหนไว้อะ
ครับพี่ ผมเล็งบ้านหลังไหนไว้ผมจะเอาบ้านที่ราคาแพงที่สุดแต่เพราะมันต้องดีที่สุดอยู่แล้ว
โอ้ย
พี่ยกให้ผมได้ไหมล่ะพี่เกตหลังนั้นอะ
เออเอาดิ
อ่าเสียบนะเสียบเอางี้ตีโอเวอร์พี่มืดเอ้ยพี่พี่เกตจบ
ไอ้หลัง อ่ะ อ่ะเอางี้เอางี้ถ้า
ตัวเสียมอะ
ใช่
คือสมมติว่าหลังที่แพงที่สุดอะพี่ให้หมึกได้อยู่แล้วแต่ถ้าหลังที่พี่ต้องการอะ
อ่ะ
ถ้ามันจะแพงเท่าไหร่พี่ก็ต้องเอาหลังนั้นอะ
โอ้
โอ้ยน่ะพี่มาเป็นอย่างนี้อีกแล้วเอาสรุปเรื่องปืนเราจะคุยไหมเนี่ยพี่ชาย
ย
คุยกันจบหมดแล้ว
อ้าวก็ผมไม่รู้อ่ะพี่ต๊อดอยู่เหรอ
คุยแล้วเมื่อวานคุยกันแล้ว
อ่ะแล้วสมมติถ้าหลังที่แพงที่สุดแล้วกับหลัง ที่พี่ถูกใจที่สุดมันเป็นหลังเดียวกันนะพี่ทำไงอย่างเงี้ยทำไงผมผมอยากรู้
เออ
แต่พี่พี่มีอยู่หลังนึงหลังตรงนู้นน่ะนู่นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะพี่อยากได้หลังนู้น
โอ้
ผมอยากได้หลังนู้น
ตรงไหนพี่
ถ้ามันแพงที่สุดด้วยล่ะหมึกก็อยากได้นะ
นู่นน่ะตรงนู้นอ่ะไอ้หลังไอ้เขาเรียกว่าหลังลงเหล็กอ่ะเห็นปะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจอยู่
หลังหลังไอ้เออหลังตรงนั้นแหละ
ไอ้บ้านเนี่ยมันเทแฟมใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละหลังนั้นแหละ
ไม่แต่ผมว่าผมอยากลองภูมิกับโอเวอร์เห็นเมื่อกี้ไปเล่นกับอะไรรักมาโอ้โหลีกันแบบเกือบสิบนาทีอ่ะพี่พี่จะไปดูว่าพี่เกตไปดูนี่ใช่ไหมเราดูกันอยู่
อืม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 ดูอยู่
เออน่าจะแข็งว่ะเดี๋ยวผมจะลองลองแบบไรลักเอ้ยโอเวอร์ชนหน่อยเดี๋ยวผมจะลองชนตรงนั้นดู
ชนกับใคร
อืม
หมายถึงตอนชิงบ้านอยากรู้ว่าว่าเออแบบ
ไม่เขา
โหดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
แก๊งแก๊งเขาเพิ่งขึ้นไม่อันนี้เฉย
เพิ่งขึ้นโอ้โหพี่เกตเห็นป่ะปืนสี่เนาะยิงกันกดกันแบบ
เออ
ใช้กันคนละไม่ต่ำกว่าห้าสิบนัดอะพี่มืด
โอ้
เอางี้โอเวอร์ขึ้นมาน่าจะได้ตีอ่ะ
โอ้
เออ
ตีกับใครพี่มันอ๋อเคลียร์แผลก็คงไปเคลียร์แผลเก่าๆไม่แผลเก่าๆสมัยนู้นแหละ
ใช่เคลียร์แผลกับสีขาวอ่ะเขาบอกเงี้ย เออเขามีแผลอยู่
โอ้
เดี๋ยวคอยชมเลยหมึกถ้าขึ้นสี่สิบปั๊บเดี๋ยวเราไปรอสภาเลย
ใช่เหรอรอรอฟังงานฮึมเลยเหรอ
ใช่ใช่รออยู่เนี่ย
เออมันมันมัน
กับใคร
ก็ดี
มันหมดยุค
พี่
SMD แล้วมันเทแล้วตอนเนี้ย
เออพักมั่งเหนื่อยจัด
ผมขอเป็นผู้ชมกันเออ
เหนื่อยจริงปีนี้ขอชมมั่ง
เขาไม่ไม่แต่แต่โอเวอร์เขาไม่ได้มีปัญหากับใครอันนี้อันนี้ผมพูดก่อนเคลียร์แผลอะไรจริงๆมันไม่มีใช่มันแก๊ง
อ่าครับผม อันนี้ฟังฟังบอสนะฟังบอสมืดนะ
แก๊งเพิ่งขึ้นพี่มันแก๊งเด็กอะเด็กใหม่ เด็กหน้าใหม่ใช่ครับ
อ๋อ ครับผมมืด
อ่ะ <laughs> เขาผมเลยเฮ้ยเขาผมเลยเนี่ย
ครับก็ไม่ก็พี่รุ่นใหญ่ไงผมก็เออผมก็เกรงใจ
รุ่นใหญ่อะไรโอ้
เออเว้ยแล้วพี่มีอะไรบ้างตอนนี้มีดมืดอะไรมียังไม้
มีละ
มีมีดแล้วเหรอ ฮะ
เพิ่งเพิ่งตีเมื่อกี้
ผมตีบูมีดไปสิบสองทีกว่าจะติด บูมีดอะพี่ตีไปกี่ที
อะไรนะไม่ตีตีตั้งแต่อยู่สภาแล้วตีไปสองที
โอ้เว้ย มีมี
เออ
เอ้ยกดผิด
ไวเบสักห้าเม็ดไหม
ไม่แต่ตีปืนอ่ะสี่สิบทีแล้วเนี่ย
โอ้โห
ใช้พลูโตเนียมด้วยนะ
โอ้โหดำจัดเลยปืนอะ
ใช้พลูโตเนียมด้วยนะต้องบอก
ปืนสนิมจัดเลยอ่ะ
โอ้โหปืนดำจัดเลยครับพี่
ก่อนนะ โอ้งอมจัด
<laughs> เออปืนดำจัดเลย
พี่มืดปืนปืนดำก็มีหัวใจพี่ชาย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งดำเลย อ่ะพี่เกตเราควักโชว์ไปพี่เออ
เออนะเออเออเนาะ
อันนี้อันนี้คนรีตัวดวงเอาดวงคนรีตัวนะครับ
โอ้โห
อ๋อ
แต่กูใช้คำนั้นก็ไม่ถูกหรอก
หมึกหมึกหมึก
รุ่นใหญ่วะ
กูเจ็ด
หมึก
พี่มืด
สิบกว่าทีแม่ง
หมึก คือเราถือปืนบอกสี่มาสองรอบแล้วเนาะ
ใช่พี่
เออ
เออ เฟี้ยวๆเลยทั้งตัวหายหมดเลยเนี่ย
งอมจัดอ่ะ
ผมเสียดายแม็กเสียดายอะไรพวกผมโอ้โหถ้าผมไม่โดนรีตัวนะพี่ไอ้ที่มันแพงขึ้นมาไอ้กิฟต์ฟอนต์ไซส์ผมมีแบบสี่สิบห้าสิบอันอะ ไอ้เหี้ย
หมึกของพี่ก็มีเยอะที่เข้าบ้านมากิ๊กกับฟอนไฟอะเต็มตู้พี่เลย
ไปหมด เป็นขยะในตู้อะเนาะพี่เกตเนาะ
เยอะอะ
กระสุนผมสี่ห้าร้อยแม็กอะไปหมดเกลี้ยง
แล้วเข้าบ้านแบบ คิวจัด
พี่ได้เติมกระชาทิ้งไว้ปะพี่เกตหรือว่าไม่ได้เติมเลยกระชาคิดมาอะก่อนเรารีมา
ไม่ได้เติมเลยครับ
ไม่แต่ว่า
โอ้โห
เออพี่ไปเห็นอันนึงมาน่าจะแบบ
ดวงดีชิบหาย
เคยเคยดูปะเหมือน
ไม่แต่ผมไม่ค่อยอยากคุยกับพี่มืดร่างนี้เลยอะดูไม่รุ่นใหญ่เลยอะ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่พี่พี่ไปดูอ่ะอันนี้มาช่องที่มันแบบบ้ากงบ้ากามันแล้วมันช่องบินอ่ะมึงเคยเห็น
เออ
อ๋อรู้จักรู้จักพี่รู้จักรู้จักอยู่อ่า
ปะ ไอ้เหี้ย ไม่อาการหนักนะ
อะไรตัวตัวแซดนำหน้าปะ
ใช่ใช่
ไม่คือผมจะบอกว่าผมลบไปแล้วแต่ว่ารอบล่าสุดพี่ยกแม่งไปล่ำกับพี่ตอนผมเดินเข้าไปเห็นในบ้านลืมลบคลิป
อ๋อ อ๋อ โอ้ย
เรียบร้อยเจ็ดวันอ่ะก็ถือว่าได้ได้ลอง
เอาละ แล้วทำไมทำไมไอคนที่ล่ำมันไม่บินมา
มันเออผมก็งงไอ้พี่ยกหน้าลบ stream ทันมั้ง ผมลืมไงผมเห็นว่าผมเห็นแบบว่าตัวเองแบบแค่ผ่านๆนึกว่าจะไม่เป็นไรเรียบร้อยตื่นมาดาบทักมาเต็มดิสเลยบอกว่าพี่หมึกช่องพี่หายโอ้โห
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เป็นเช้าที่ดี
เดี๋ยวนี้หมึกเป็นแบบนี้แล้วเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
ผมไปดูพี่ชายผมไปดูผมก็อยากเรียนรู้ไงก็โตแล้วยังไม่เคยอ่ะ
หืม
เออ
พี่ไม่สอนได้แบบนั้นอ่ะ
ใช่เหรอพี่มืด
ไม่ได้ทำไม่เป็นเลย
พี่ไม่เขาพี่ไม่เขาผ่านมาเยอะ
ผ่านอะไรพี่
อืม
ไม่คือมัน
อ่าใช่ใช่ใช่พี่มืดผ่านมาเยอะพี่มืดเคยเล่าให้ฟังอยู่
ผ่านผ่านเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อน
เรื่องร้ายๆ
การคุยเออการคุยกับผู้
เออ
อ่า
หญิงการแบบว่าอะไรเฉย
ใช่แบบให้รู้ทันผู้หญิงรู้ทันเหลี่ยมอะไรพวกนี้
โอ้ไม่มีเลยโสดอยู่เลยเนี่ยงอมจัดอ่ะ
โสดอีกอะ
สาวก็ไม่มี
เออ
แล้วเราอะ <laughs> แล้วเราโสดปะ
ใคร ผมเหรอ
เออ
ผมก็โสดแต่ผมมาหาจีบคนอยู่
นั่นไง วันนั้นยังเห็นยิ้มหวานกอดกันใน stream แป๊บเดียวโสดละ
เอาก็เออก็คนมันไม่เข้ากันเนาะพี่เนาะ
อ๋อเข้าใจครับ
พี่มืดเห็นที่ไหนนะ
แล้วก็ก็ต้อง move on ถูกป่ะพี่เกต
อ๋อ
ไปต่อแล้ว
อะไร
หมายถึง
ก็เจอคนที่เราแบบ
หมายถึงอ๋อ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกใจ
ตอนนี้โสดแล้วเหรอ
นะ
โอ้โห
ตั้งนานแล้วพี่ตั้งนานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่คริสต์มาสเนี่ย คุยกับน้องเดือนเดียวเอง
โอ้ก็ไม่นานนะ
ไม่ผมแค่คุยกันมันยังไม่ได้คบกัน
แต่พี่มืดอ่ะ พี่มืดก็โสดอีกแยะ
ผมโสด ใช่ครับพี่
เออเอาโสดแล้วคนนั้นไปไหนที่อะไรอะไรอะไรเป่าๆอะไรไปไหนแล้วพี่
เออ
<laughs>
ฮะ
ที่อยู่ที่อยู่นงอยู่เหนืออะไรเงี้ย
โสดโสดแล้ว
เออไปไหนแล้วพี่เขาทำไมอ่ะ เออเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยดิพี่เออ
อะไรนะ ไม่เอาก็แบบที่มือบอกแหละถ้าถ้ามันเข้ากันไม่ได้มันก็ต้องอันนี้ใช่ไหมล่ะ
อ่าครับพี่ครับพี่ทุกทุก เขาเข้าเข้ากันไม่ได้เฉย
ต้อง อู้งอม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาพี่ไปเข้าบ้านกัน
ครับพี่
อ่า
แต่แล้วผมอะพี่
ก็ไปสิพี่มืด
เออ
เออ ไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา
ครับพี่เกต
ครับ
ฮัลโหลอะไรน้องพี่
ไม่รู้พี่อะ
อะไรน้องพี่
ครับพี่
ไม่เป็นไรฮะเป็นไรฮะ
ไอ้เหมือนพี่รู้สึกผิดว่ะ
เข้า รู้สึกผิดเรื่องอะไรพี่ชาย
ไอ้ไดเอ็กมันมันโดนเออเพราะพี่อะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เอางั้นกูเล่าใหม่เลยแล้วกัน
อ่าโอเค
คือตอนแรกอะพี่จะไปฟาร์มใช่ไหม อ่าพี่ก็ไปเบิกรถห้าร้อยโลที่กระดาษทะเลทรายมา แล้วทีเนี้ยพี่ก็ขับไปโอ้สี่แต้มเพราะกูขอโทษว่ะแล้วทีเนี้ยพี่ก็ขับไปหลังโรงพยาบาลทะเลทรายแล้วไดเอ็กอะ มันก็คุมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเพราะมันชนะไฟ มันก็ชะลอรถแล้วกูก็เผลอไปเสยตูดมัน
อ่า
แล้วปากกูก็ขอโทษครับแบบไวเลยนะพูดไวจัดเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วปากที่เขาสวนมาคือมึงขับรถเฮียอะไรวะไอสัตว์
แกแกงเหี้ยอะไรจะพูดนะ
ไดเอ็ก
แล้วพี่ว่าไง
อ่ากูก็ฟึดฟัดดิแต่ไอคนด่ากูมันหนีไปละมันขับไปตามเคสละ แล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยเรียกคุยแม่งก็ขับมาเต็มเต็มเต็มโรงพยาบาลซ้ายเลยอะ
พี่ครับมีใครมีไวเวขายสักสองเม็ดัไหมครับ
ไม่มีคร บ
โอ้ไม่มีอยากได้เหมือนกันครับพี่สาว
อยากได้เหมือนกันครับ อ่าแล้วทีเนี้ยเขาก็มามาเต็มโรงพยาบาลเลย พี่ก็เลยบอกว่าแล้วมันมันใช่ไหมล่ะครับการที่คุณจะมาด่าคนอื่นเขาแบบเนี้ยเห็นผมถามผมแก๊งอะไรนี่มันใช่ไหมล่ะครับ ทำไมถ้าเป็นประชาชนคุณจะโกรธเขาหรอหรือว่าไงแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่างั้นพี่พี่ก็จะตัดจบไปเลยว่าเห็นเขามี story อยู่ไง ไปกดมาห้าแสนครับแล้วก็ไปเอาตัวที่มันด่าผมมันมาขอโทษผมด้วย อ่าทีเนี้ยพี่ก็ได้เงินมาห้าแสนปุ๊บใช่ไหมพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไปฟาร์มต่อผมคิดว่าหลัง story เขาคงจะมาขอโทษเรา แล้วทีเนี้ยอยู่ๆอ่ะไอ้มิวก็โทรมาหาพี่บอกพี่วาเลน ไดเอ็กเข้ามาเต็มแรงเลยพี่เขาจะมาขอโทษพี่เนี่ย อ่าพี่ก็อ่ะไปเก็บรถก็ได้วะไปแล้วก็ขับมาที่ land แล้วตัดมาที่ land ปุ๊บ กูเห็นวง อี พี ขึ้น เนี่ยตรงเนี้ยจุดเหตุการณ์เนี่ยไม่
อ๋อก็เลยมาไฟท์ตรงนี้
ใช่แล้วแล้วไดเอ็กแพ้ใช่เนี่ยแล้วที่เออก็เพราะกูเนี่ยแหละ
แล้วมันแพ้ พี่ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรคนนั้นมัน <coughs> ไอ้คนนั้นมาคุยพี่ยัง
อย่าง ก็จะคุยยังไงกลายเป็นห่อไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยเองแล้วห้าแสนพี่คืนไปเลย
ได้มาแล้ว
เออเดี๋ยวคืนมันไป เดี๋ยวรอถามพี่ตอนว่าจะเอาไม่เอา
ได้ได้
แต่แต่พี่ไม่ซวยหรอกก็ถือว่ามันมันเป็นผลผลการกระทำที่มัน ควรจะได้รับอะครึ่งหนึ่ง
ผักมันไวอ่ะ
เออปากไวอะก็ซวยไปอันเนี้ย
แต่กูยังงงเลยไอ้เหี้ย
อ๋อนี่มันโดนอุ้มกันอยู่เหรอ
ใช่เออเพราะกูเนี่ยที่เออเออกันเนี่ยเพราะกูเลยตรงเนี้ยไฟตรงเนี้ย
ทั้งไหม เออผมผมเห็นอยู่ว่ามีไฟแต่ว่าตอนนั้นผมทำอะไรอยู่ทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจะขึ้นมีดได้แล้วผมตีบูไปสิบสองทีติดละ
ติดแล้วเหรอ
สิบสองที พลูโตเนียมแปดธรรมดาติดแบบธรรมดานะไอ้เหี้ย
มันเลยทำให้พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกกูทำมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์และท้องฟ้าไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตที่ไม่มีแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวก